ขึ้นมา
มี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 เต็มที่เต็มที่เต็มที่
มีเยอะปะ
เอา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 เอ็กรอเอ็ก
มันยิงมึงเหรอมันยิงมึงเหรอ
ไม่ยิงไม่ยิงแต่กูเห็นเห็นหมดเลยกูเห็นหมดเลย
รอพวกกู เอ็กเออเอ็กอยู่ตรงไหนบ้างนอกบ้านมีไหม
มีนอกบ้านมีนอกบ้านมี
งั้นจอดยิงก่อนบอยจอดตรงเนินเขาเนี่ยเออ
มาเล่นเข่าได้นะเว้ยเล่นเล่นเข่าได้นะเว้ย
เขาขวาก็ได้นะบอยแล้วพวกกูจอดไปชิดอ่ะ
โอเคเพื่อน เขาหลังเหรอ
เออ
ซ้ายอ่ะ
จอดจอด
สามตัวสามตัวอยู่ในบ้านซ้ายหนึ่งบ้าน
รู้เรื่องเพื่อน
ตรงไหนน็อกตรงไหนน็อกเอก
ขวาหนึ่ง บ้านบ้านบ้านไอ้ดาดฟ้าเพื่อน บ้านดาดฟ้า
กิน กินเดินไหน
ไกด์เดินหลังคาซ้ำนี่
หลังคาทำได้ไหม
ตายมีตัวหนึ่งหลังคา
กูเดินกูเดินจากฝั่งนี้
น็อกปะวะไม่น็อก
กินกินล็อกไว้กินล็อกให้หน่อยกินล็อก
ชนเลยชนเลยชนเลย
กูเข้ามาแล้ว
พี่บอยพี่บอยรอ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 
ไว้ใจกู เอารอบนอกก่อนหน้าบ้านตัวหนึ่งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้า ดาวเทียมดาวเทียม
กูออกขวาให้กูออกขวาให้
ในบ้านมีตัวในบ้าน
เอาขวาเอาขวาเอาขวา
กลัวขวา
มีตัวในบ้านมีตัวในบ้านมีตัว
เอาขวาเอาขวา
ระวังด้วย
ในบ้านดาวเทียม โดนนั้นโดน เจ็บเจ็บ
เราเพียกเพียก
ดาดฟ้าดาดฟ้าดาว
เพียกรอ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 
ช้าเลยช้าเลยขวามือ ตัวเลย
รถมา
รถมา ยิงต่อยิงต่อ
ยิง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 อย่าให้มันเข้า
ไม่กล้าหรอกไม่กล้า
ถอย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 มันถอยมันถอยมันถอย
จบแค่นั้น
รถไร่อ่ะ
แต่รถน้ำมันจะหมดแล้วนะเว้ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีก็ยังดีกว่าไม่มี
ไอ้มี buggy คันหนึ่งนะ
บักกี้ยางแตก
เออมี buggy ในบ้านอีกคันหนึ่งนะไม่ไม่ไม่มีคันหนึ่งคันใหม่คันใหม่
ไม่มีมีคันหนึ่ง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 
น้ำมันหมดว่ะ
หมดแบบไปต่อไม่ได้
เออแบบหมดแบบไปต่อไม่ได้เลยอะ
ดูวงก่อน วงไปซ้ายล่าง เราต้องขึ้นเขานี้
เกียร์ซ้ายไหมพี่เอกหรือว่าพี่บอยพี่บอย
เราต้องขึ้นเขานี้ เห็นที่พี่มาร์กป่ะ
เกียร์ซ้ายใช่ไหม
แต่แต่ตรงเนี้ยมีคนเข้าใจใช่ไหมไอ้นี่ตรงนี้มีคนตรงเนี้ยมีคน แล้วก็หมู่บ้านด้านหน้ารถระเบิดน่าจะมีคนอีก
เออกูว่าน่าจะมีคน
เนี่ย
ผมว่างัดซ้ายได้นะ
สองจุดนี้มีคนหมดต้องงัดซ้าย
เฮ้ยแป๊บนึงนะหมู่หมู่บ้านข้างหน้ากูมีรถจิ๊บจอดอยู่คันหนึ่งว่ะ
กิน ไม่ไม่รถจิ๊บไอ้ใคร ดี บี เอ็มที่เรายิงไงที่เรายิงที่เรายิงตายตรงนี้ไม่น่าจะมี
รถจิ๊บพังรถจิ๊บพัง รถจิ๊บพังรถจิ๊บพังรถจิ๊บพัง
อ่ะมึงจะไปงานไหน
กูว่าออกซ้ายไหมออกซ้ายมันเป็นเออออกซ้าย
ออกซ้ายดีกว่ากิน
ต้องออกซ้ายว่ะจริงๆ
ใช่ต้องออกซ้าย
ต้องออกซ้ายต้องออกซ้าย
แป๊บแป๊บหนึ่งนะ
ด้านขวาบนเขามีตรงนี้มีตรงนี้มันบวกกันอยู่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่ง
เราต้องงัดบ้านนี้ให้ได้
โหงัดยากมากเลยนะเว้ย
อ่ะก็ต้องเล่นบนเขาแต่บนเขาก็โดนยิงอยู่ดีมึงเข้าใจปะ
ใช่ใช่คือถ้า
บนเขามันเยอะมาก
ถ้าจะงัดอะคือหน้าต่างมันยิงรถเราได้ระเบิดแบบทันทีเลยเข้าใจปะบ้านนั้นอะ
นะไอไอตรงนี้คือบ้านอะไรวะบ้าน
บ้านขวา
แล้ว
เหลืองปะ
แล้วถ้ามึงขับมาตรงนี้แล้วไปชนโอ้โหเฮียบนเขานี้อีกอะไม่ได้วะ
บ้านบ้านบ้านนี้บ้านบ้านนี้
ลำบาก
ซ้ายมีคนซ้ายมีคนมีคนหมดเลยฟัง
มีคนนะ
บ้านนี้บ้านเหลืองบ้านนี้บ้านเหลืองไกด์บ้านนี้บ้านเหลือง
นะ ฟังนะ มึงต้องขับมาทางเนี้ยเท่านั้นน่ะ เพราะตรงนี้ก็มีคนเพื่อนตรงนี้ก็มีคน
ได้ ขึ้นมาไกด์ขึ้นมา
มึงขับอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ขับอย่างเงี้ยแล้วไปอ่ะ
ชนบ้านนะนะ เองมา
เอกรถรถเรามีเท่าไหร่
กินกินไป
กูกูมี buggy
รถคันนั้นน้ำมันหมดเกลี้ยงเลยป่ะ
หมดหมดหมด
กูไปกับมึงดีกว่าไม่งั้นก็ไม่รอด
ชนนะ
ไป
ชนบ้านนะ
ออกขวาเอกออกขวาออกขวาออกขวาเอก
บ้านไหน
ออกขวาเนี่ยเออไต่ไต่เนินเนี่ยไปเออนั่นแหละ
จะชนบ้านใช่ไหม
ใช่ต้องชนเพื่อนไม่ชนเราไปต่อไม่ได้
โอ้เสียงปืนแม่งเดือด
ไปบ้านมันชาร์จกันอยู่
มันช้ากันอยู่มันช้ากันอยู่
เดี๋ยวกูจอดชิดขวาจอดชิดขวา
ซ้ายเรา ซ้ายเราซ้ายเรามีรถด้วยนะ
วิ่งเข้าบ้านไกลวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านก่อนเข้าชั้นหนึ่ง ระวังไกล
มีคน ทางซ้ายซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุดมี
เข้าบ้านมาก่อนเข้าบ้านมาก่อน
บอยเข้าบ้านบอย
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วค่อยๆเล่น
ซ้ายสุดมีนะตรงข้ามเราเลยอ่ะมี
สวยเพื่อนสวย
โอเครอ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 
ตรงข้ามเราเลยมี
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเล่นไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
เฮ้ยมีคนมาจอดหลังบ้านอีกตีหนึ่งเรามีสามตีเราแวกเรา
วิ่งวิ่งตัวหนึ่งวิ่งตัวหนึ่งกูยิงได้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 
โอเคโอเค
ยิงไปเลยเอ็งยิงไปเลยเอ็งยิงไปเลย
อุ้ย
ตบมา
ไอ้สัตว์เอ้ยกูโดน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 ยิงกูโดนยิงกูกูหลบ
แอบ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 
ระวังระวังระวังโอเคโอเค
มาแล้วเมื่อกี้
ไอ้กายช่วยกายช่วยเออ
แอบแอบ เฮ้ยล็อกขวาคนหนึ่งล็อกขวาคนหนึ่ง
กูเองกูเอง
พี่บอยระวัง
มีคานะมีคานะ
ระวังบ้านขวายิงพี่บอยระวังบ้านขวายิง
พี่เล่นมุมอยู่พี่เล่นมุมอยู่
กูขอโทษว่ะไอ้เหี้ย
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำได้ทำได้ สวย
กูไปกูไปอยู่กับบอยนะ
ไม่ได้ไม่ได้มุมกูเล่นได้แค่คนเดียวเอกหมวกสองเอกหมวกสองเก็บหมวกสองหมวกสอง
โอเคเพื่อน โอเคมีใช่ไหม
บอยถึงเวลา
ข้างล่างบ้านบ้านบ้านมีคน
บอยถึงเวลาแล้วว่าต้องเดินไล่ซ้ายแล้วเคลียร์บ้านหน้าก่อน
รอก่อนเพื่อน เราต้องดูวงก่อนเราต้องดูวงก่อน
กูเปิดน็อกให้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูเปิดน็อกให้ได้แป๊บนึงรอรอรอ
มันมีรอบนอกด้วยมึงเข้าใจป่ะถ้าเราเดินอ่ะมันจะเป็นโอกาสให้รอบนอกเดินหาเรา
เฮ้ย บอย
ไกด์จะไกด์จะ smoke ปิดขวานะเพื่อเพื่อ
เฮ้ยได้อยู่ในบ้านยังได้อยู่เราต้องเคลียร์บ้านนี้ว่ะเพื่อน
โอเคเราต้องเคลียร์บ้านเราต้องเคลียร์บ้านถ้างั้น
ไกด์ smoke ไกด์ smoke ขวานะ smoke ขวา smoke ขวา
ไม่ไม่ ฟังกูนะถ้าเราจะเอาเดินจากซ้ายเนี่ยเข้าไปชั้นหนึ่งตรงเนี้ย
ก็รู้แล้วก็จะ smoke ขวานี่ไง
เออเอาเลย
ระวังด้วยไกด์
กูตามให้ตามกูคนนึงเดี๋ยวกูจะเดินเข้าไปปุ๊บ
กินรอกินรอ
ฟังนะเคลียร์ชั้นหนึ่งก่อนโอเคปะ
ออกซ้ายไปออกซ้ายไป
ระวังด้วยระวังด้วยค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ กูอยากเคลียร์บ้านนี้ก่อนว่ะ
โอ้ ขวาใกล้เคลียร์เออค่อยๆเคลียร์ไม่ต้องรีบเอาบ้านนี้ก่อนถูกแล้ว ตัวหมอบเคลียร์
กูเคลียร์ชั้นสอง เคลียร์ชั้นสอง
กูล็อกขวาอยู่เอ๊ะกูล็อกขวาอยู่
เฮ้ยหลังบ้านมา
เสียงให้เสียงยากเสียงยากเสียงยาก
เสียงย่าลงลงมา
เอ๊ะรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
น็อกหนึ่ง
น้อยเจ็บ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 ข้างล่างซ้ายเจ็บ
ลงมาลงมา
สุด
เฮ้ยขวาเข้าขวาเข้าเอาสวยสองสอง
เอ็กลงมา ตาย
สวยชุบชุบ
สวย
ดึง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 
ชุบชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
กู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 ดึงกูดึง
กูดึงกูดึงไกด์กูดึงไกด์
กูดึงกูดึงกูดึง
สวยสวยเพื่อนสวย
พี่จำตี้จัดโมเมนต์ที่โดนยิงได้ไหมมัน
รู้
จำได้
ต้องวิ่งเข้ามาชิดเราแล้ว
เรื่องรู้เรื่อง พวกมึงปั๊มเลือด
จ้าโมเมนต์ตายหมดจ้าโมเมนต์ตายหมด
พวกมึงปั๊มเลือดพวกมึงปั๊มเลือดพวกมึงปั๊มเลือดเอ๊ะเราต้องไปอีกหลังนึงเอ๊ะเราต้องไปอีกหลังนึง
มีรถขับมาตรงเรา เฮ้ยรถรถเอาเราแน่นอน เราเจอเราเจอ
ไอ้ขวาขวาตัวนึงขวาตัวนึงเหรอช่วยกูหน่อย
กูช่วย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 
ซ้ายให้กูดูซ้ายให้เล่นขวาไปเล่นขวาไปกูดูซ้ายให้
ช่วยกูหน่อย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 
เออ
เฮ้ยขาง
เล่นซ้าย
ดูให้อยู่กูดูให้อยู่
กูค้าง
ไกด์ถอยไกด์
กูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่เฮ้ย
กูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
เฮ้ยโทษไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่
นิ่ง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 
อ่าเราวิ่งตามมาช่วยกันลุมครับสำหรับ ezqelusia ฮะแล้ว neotica ครับอ้าว ezqelusia ยิง neotica ครับ เดี๋ยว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 
โอ้ไปไปจังไดนะ
โอ้แล้วดูครับเอเดน pubg แกล้อมอยู่ฮะโอ้เลเซอร์เอ็กดีนี่คือชื่อขึ้นรัวๆเลยนะไปยิง เขาไปทั่วเลยนะฮะคนนี้ ดูครับ
โอ้ผมตื่นเต้นแทนสี่ทีมนี้ครับ
ไหนดูมุมสูงหน่อยดิไซเอ็กซีลูซิโนอยู่ไหนเนี่ย
คือ mithpubg เก็บไปหนึ่งตี้แล้วบ้านนี้ใช่ไหมฮะแล้วมีตี้มาใหม่อีกครับ
ใช่ครับ ยังอยู่ครบปะ
ซึ่งยังอยู่ในวงนะ
อ้าว เหลือคนเดียวเฉยไซเอ็กซีลูซิโนครับ
ใช่เหรอ
ใช่ฮะจับมาดูทีคือเหลือคนเดียวแล้วครับ
โอกรรมเลยขออภัยครับเราโมแต่ไปดูตี้ mithpubg เมื่อกี้ครับ
เพราะเขารอขอบนอกอยู่ฮะแล้วดูเลเซอร์เอ็กดียิงยับครับช็อตนี้ครับ เอ็ม ที เอ็กซ์ กดไปอีกฮะ เฮ้ยสี่สุภาพนี่ โอ้
ได้ไหม
ได้เลยไอ้กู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 อีกตัวหนึ่งกูเจ็บกูเจ็บ
ไว้ เล่นไปเล่นไปเล่นไป
สายมาสายมากูเจ็บสายมา
ข้างหน้ากูข้างหน้า
สาย
ล็อกสอง
กูข้างหน้า
มาสายมา
ล็อกสองล็อกสองล็อกสอง
กูข้างหน้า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 กูเช็คกู
กูช่วยไม่ได้กูช่วยไม่ได้กูไม่มีเลือด ได้ตาย
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
ไปข้างหน้ากู
ไกด์แป๊บนึง
ได้ไกด์
กูปล่อยได้ปะ
ได้เอ็ด
ชุบชุบชุบก่อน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 กูล็อกให้อยู่
บอย บอยรอรอ
ตาย
โอ้ย
เดี๋ยวข้างหลังบ้าน
มีมีเสียงใครไอ้ไกด์เหรอ
ในหลังบ้านไม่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 
กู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 เสียงกู
ชัวร์นะชัวร์นะหมดไหมข้างหลังบ้านหมดไหมข้างหลังบ้านหมดไหม
ชัวชัวชัว
บอยกูเก็บคามาให้
เกมเมื่อกี้มึงยิงตัวบวกหนึ่งใช่ไหมกิน
โอเคเพื่อน วงอยู่กับเรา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 
เออ
กูจะออกไปเช็ค
กูต้องการหมวกใหม่กูต้องการหมวกใหม่เพื่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งจะทำอะไรพี่วอย
รอรอแล้วเดี๋ยวเรา
บอยมาคุณแปดคา
เราต้องงัดเราต้องงัดไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
บอยมาคาคุณแปดต่อไปแล้ว
โอเคโอเคตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ของกูที่พื้นเลย
มาดูครับ จี แอล เอส เหลือสามคนนะมี pubg เหลือสี่ครับดิมอนิกเหลือสองครับ
เอาละครับ
แซกซิลูซิโน่เหลือหนึ่งคน
โค้งสุดท้ายจริงๆ
ยิงเท่าไหร่ดูหน่อยตี้สามยิงเท่าไหร่ ยิงไปสิบโอ้โหนี่เขาก็เหมือนจะมา ขึ้นเอาซะดื้อๆนะเกมสุดท้ายครับ สี่สุภาพนะฮะ ถือเอาเรื่องอยู่ครับ ผมว่าจะเป็นทีมที่ตัดแต้มทีมใหญ่อยู่นะเนี่ย
คือต้องเช็คห้องน้ำโอ้โหต้องรู้ไม่ต้องเช็คแล้วเพราะมีรถมาจอดนี่ยังไงก็ต้องระวังนะฮะตีในบ้านนะ
โอ้พี่ เจอรอเกมมิ่งครับ อันตรายมากๆนะดูเหลี่ยมนี้ครับ
คำให้เดี๋ยวกูคำให้
ส่งกูส่งกูส่งกู
เอาห้องน้ำไหนเอาห้องน้ำไหน
ห้องหนักข้างในใกล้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 
ห้องน้ำ
ไกลๆวิ่งไกลๆวิ่งไกลๆวิ่ง
ขวาพี่สองตัว
นอน
เดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิง
โอเค
กินกูตามอยู่กินกูตามมึงอยู่
ห้องน้ำขวาห้องน้ำขวามันเข้าแล้วนะ
ห้องน้ำขวามีห้องน้ำขวาห้องน้ำขวามีสอง
ตาย
สวย
มีตัวมีตัว
อีกตัวหนึ่งใจเย็นกิน
หาไม่เจอหาไม่เจอ
กินกูต้องปั๊มยากินต้องปั๊มยา
เข้ามาเข้ามาเข้ามากูแทนเองกูเล่นเองออกไปตรงนี้กูปั๊มตรงนี้ได้ปะ กูเล่นให้
หลังห้องน้ำสองตัวหลังห้องน้ำสองตัวเอก
ของสี่สุภาพกันแล้วออกจากการแข่งขันเรียบร้อยครับ จี แอล เอส ยังเหลือนายสเตนนายสเตนยังรอดอยู่เอ้ยขออภัยฮะ
นี่จี แอล เอส หมดตี้แล้วเหรอ
เหลือนายสเตนครับขออภัยฮะ
ยังเหลือ โอ้ยไอ้หมดครับเรียบร้อย จี แอล เอส ออกจากการแข่งขันครับ
โอ้จบที่สี่ครับสำหรับ จี แอล เอส แล้ว minoru ครับยิงปูชิวไป
ตอนนี้เหลือสามตี้ครับโอ้โห mith ตอนนี้ถ้าพูดถึงแนวโน้มแล้วเหลือ คือดูดีที่สุดแล้วนะ
อืม
ไอ้ตีอื่นมีลุ้นไหมฮะตีที่ ผมจำไม่ได้เนี่ยตอนนี้ผมผมลกมากเลยฮะ
โอ้พี่ คือสี่สุภาพกับตีเก้านี่คือไม่น่าจะมีผลครับ
โอ้ตอนนี้ออย
เราเลเซอร์ เอ็ก ดี ครับยิง svitt ไปนี่ละปัญหาที่ผมบอกครับคือตัดทีมใหญ่นะสำหรับสี่สุภาพครับ
คือเล่น
คนนี้เลยฮะ
เล่นเต็มที่จริงๆครับ
ใช่ครับถึงแม้ว่ารู้ว่าตัวเองจะไม่เข้ารอบแต่ดูการเล่นฮะ
เอ้ยดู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 ฝั่ง
กูดูกูดูอยู่กูดูซ้าย
เออดูไว้เอกฟังกู
ฝั่งนี้อยู่กูดูฝั่งนี้อยู่
เดี๋ยวกู alert ช่วยพวกมึง
ใจเย็นกิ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 นมึงฟังกูออกไปช่วยพี่เอกมึงออกไปช่วยพี่เอก
ไม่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 ต้องต้องช่วยจากข้างในเว้ยถ้ามันโดนยิงค่อยออกไปเชื่อกู
ขวามันยิงกูห้องน้ำห้องน้ำขวามันยิงกูอยู่
โอเค
เชื่อกูเว้ยมันจะไม่เสียคนฟรีเว้ย
โอเคโอเค
เออเออถ้าเพื่อนโดนยิงปุ๊บค่อยออกไปซ้ำเข้าใจปะ
โอเคโอเคได้ได้ได้
เออเออเป็นอย่างนั้นเอาเป็นอย่างนั้นดีกว่า
เชื่อกูว่าเนินมีแน่เนินมีแน่นอน
ป่า ป่ามันยิงกูอยู่นะ
พี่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  alert พี่ alert ไว้ alert ไว้ alert ไว้มันต้องวิ่งมา
กูว่าเนินมีแน่นอน
เออเอ็กเชื่อกูเพื่อนวงบีบคือจุดจบ
เฮ้ยพี่บอยเราเก็บขวาเราเก็บขวาก่อนแล้วเราค่อยวิ่งนะโอเคปะ
เราไม่ต้องวิ่ง
ขวาสองตัวขวาสองขวาสองเราสี่
ออกมายิงได้ไหม
ฝั่งซ้ายสองขวาสองซ้ายสองเดี๋ยวมันวิ่งเดี๋ยวมันต้องวิ่งไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูเรียกเดี๋ยวกูเรียกเดี๋ยวกูเรียก
โอเค
โฟกัสซ้ายไว้
เอโฟกัสซ้ายไว้เชื่อบอย
โฟกัสอยู่โฟกัสอยู่
เคเพื่อน
มาเลงกูอยู่มาเลงกูอยู่มาเลงกูอยู่
โฟกัสอยู่
เชื่อเชื่อบอยเชื่อกูเราชนะแล้ว
ขวาสองวิ่งหนึ่งวิ่งสองขวาวิ่งสอง
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำมันมี smoke ยังยิงไม่ได้ยังยิงไม่ได้มันมี smoke
หมดแล้ว smoke หมดแล้ว
อยู่ใต้เนินมันไปอยู่ใต้เนินมันไปอยู่ใต้เนิน
เรางัดเนินซ้ายได้ปะ
ไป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 
งัดกันแล้ว
นัดเงินซ้ายได้ปะนัดเงินนัดนัดซ้ายได้ไหม
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเราเรา
นัดซ้ายนัดซ้ายนัดซ้าย
บีบก็วิ่งเหมือนกันแล้วเลเซอร์เดียวไปยิงทานุกิได้เฮ้ย เอาละฮะแล้ว อ เอ็ม เอ็น เหลือคนเดียวครับ อ เอ็ม เอ็น ทานุกิครับตายไปแล้วฮะแล้วดูครับเลเซอร์ เอ็ก ดี กับ เอ็ม พี เอส สองคนนี้แล้วดูเอาคาซัดไปฮะแล้วโอ้ยิงโดนติดกระทะมาเหมือนกันครับเลเซอร์ เอ็ก ดี
ตอนนี้ smoke ไม่มี smoke
เฮ้ยแกอ้อมขวาให้เดี๋ยวไอ้อ้อมขวาให้รอรอรอ
โซกลายไปโก
แกรอรอรอก่อน
รอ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 เก็บ
ตัวนี้จะเลย เฮ้ยลูกเกดเว้ยเว้ย ว้าว
ไปเว้ย
คุยสัตว์
สัตว์น้ำตากูไหล